อาม่าภูมิใจในตัวอัวไหม
ภูมิใจเนาะ啊，做你买ภูมิใจ，你想咩个？
เหรอ
อาม่า你ภูมิใจ，อาม่าภูมิใจ相当好，น่ารักแล้ว有个孙翁鸟生，อาม่าภูมิใจเลยอ่ะ
แล้วไม่เห็นเคยชมอ่ะ
嗯，还你如来在的，
อยู่ในใจ
想来欢喜，所以ภูมิใจ，แล้วก็点点就打出来啊。嗯，袂是个农囝，我小路那路高高。
แล้วอาม่าคิดว่าหลานอยากจะได้ยินไหม
改改个从无会人路那就小成就没开我的啊。
แล้วทำไมอาม่าไม่ชมอัวบ้าง
我个会知，那无点点当面乌鲁鲁。
ไม่มีอ่ะแคมเก่งมากไม่เคยพูด
阿麦打，妈你小到心到咧，命点点乌鲁，了你乌鲁命什么啊？了你就阿妈乌鲁啊，我就认认得他认掉样，
อ๋อเดี๋ยวยิ่งพยอง
啊，认开用认得他，
ก็เลยไม่ชม
我就强，我是我一人上强。
อ๋อ ก็มีเหตุผลก็มีเหตุผล
嗯。